มาแล้วครับมาแล้วโดดตุ้มไปพุ่นแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วแล้วครับไปแล้วไปแล้วโดดตุ้ม นี่ครับมาแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โดดตุ้ม สวัสดีครับผม พอกับผมอีกแล้วครับ ต้อมคนทำมาหากิน มื้อนี้ก็จะพามา ล่อแมงครับ อยากกินแมง ก็บ่รู้ว่าแมงอิหยังสิมาตกหน้าแล้ง แต่ผมก็ต้องเอาแมงจีซอนครับหรือ แมงกระชอนนะครับ ที่จะมา ล่อวันนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว โอเคครับผม วันนี้เราจะมาล่อแมงกันนะครับ ว่าจะได้กิน หรือไม่ได้กินนะครับ นะครับ เบื้องไม้ที่ผมจะมาดักนะครับ คือ ไม้มันเป็น ที่ผมจะทำการดักอ่ะมันเป็นที่สูงนะครับ ข้างล่างพูนก็เป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็มีฝายเก็บน้ำนะครับ ผมก็ได้ มา ทำการดัก แมงอยู่นี่ทุกปีนะครับผมจะมาทำการดัก เบิ่งนี่ครับ ความสูงของ ที่ที่ผมจะมาดักนะครับ ไม้ก็เป็นไม้พูนครับ ทุ่งนา แล้วก็ มันจะมี อุปกรณ์มีหลอดไฟ มีเครื่องเสียงมีดอกลำโพงครับ แล้วก็ มีหลอดไฟ หนึ่งหลอดครับอยู่ข้างบนครับ ผมก็ต่อไฟมาจากบ้านผมเองครับบ้านผมเองก็อยู่พูนครับข้างหลังผมครับอันนี้โบแมนนะครับอันนี้เป็นคอกหมูครับผม อันนี้ก็คอกหมูครับของหมู่บ้านนะครับ ก็คือ ไม้กะ ไม้กะงามนะครับ เป็นที่สูงอยู่ข้างบน เหมาะกับการแมงได้เห็นง่าย แต่เสียดายต้นนี้ มาบังครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง บ่แม่นอุปสรรค สิ่งที่มันมาก็คือมาตามเสียง มาพอเสียงกับมาพอไฟแสงสี ไฟแสงสีก็โดดลงกะละมังปั๊บเลยครับนี่ครับ โดดลงกะละมัง ก็คือเป็นการว่า ไปไสบ่ได้แล้วครับ โอเคครับมันทารุ่นผลงานกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มห้าสิบหก ประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ เบิ่งกันครับมันจะเป็นแนวใด ดูครับ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว คุณครับ เริ่มมาหลายแล้วครับ แต่เสียดาย หมดงามเต็มเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว ใกล้จะพอครัวแล้วครับ เปิดไปเรื่อยๆครับ โทรศัพท์เปิดเอาเด้อครับ กับเครื่องเสียงกับไฟ ไฟกับออกสีประมาณนี้ครับ ออกสีม่วงๆนะครับ คือเป็นหลอด แบ็คไลท์นะครับ หลอดหลอดแมงแบ็คไลท์ ก็ได้เปิดเปิดไปประมาณ สองชั่วโมงแล้วครับ ก็ ถ้าซ้อนขึ้นมาก็ นี่ครับมาแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โดดต่ำโดดแล้วครับ หนึ่งตัว มาแล้วครับมาแล้วโดดตุ้มไปพุ่นแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วไปแล้วไปแล้วโดดตุ้ม ครับ ไปแล้วครับมาแล้วไปแล้วแล้วครับไปแล้วไปแล้วโดดตุ้ม ครับ เดี๋ยวจังคอยมาเบิ่งไหมครับ เดี๋ยวจังหน่อยจังมาเบิ่งไหมอีกรอบนึงครับผม ดูอีกรอบครับ นี่ก็ ห้าทุ่มสี่สิบหกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แลนครับ นี่ครับกำลังมาอยู่ครับ คือบ่โดดปะโอ้โดดโดดโดดต่ำนานโดดอีกตัวหนึ่งแล้วครับ มาเรื่อยๆครับ ละ เปิดเงาไปจนสอดแจ้งหมดละ เดี๋ยวมืออื่นยัง อื่นเศร้ายังมายามไหม โอเคครับเปิดไว้นี้แล้วครับ ไปครับไปนอนกันดีกว่าห้าทุ่มแล้ว ครับผม นี่ก็ ผลงานที่ใดครับ เสียดายครับ ผมตื่นเช้ามากกำลังถือคุย่างไปครับแม่บอกว่า แม่ตักมาแล้วครับ ผมก็เลยได้มาเห็นได้มาถ่ายให้เบิ่งตอนอยู่ในถังสีแล้วเด้อครับ กะพอได้กินครับได้บ่หลายดอกครับ กะโอเคครับ มักกะถูกใจ ชอบกะกดไลค์ให้ได้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ